ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีค่ะ วันนี้นะคะพี่เป๋าก็มาพร้อมกับความปลาบปลื้มใจกับโครงการดีๆนะคะ เป็นโครงการที่กระตุ้นแล้วก็ปลูกฝังให้กับเกษตรกรไทย รวมถึงเยาวชนไทยค่ะ รักผืนแผ่นดินไทยของพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม โครงการประกวดภาพถ่ายหอมแผ่นดินความผูกพันของเกษตรกรต่อแผ่นดินไทย ซึ่งสนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร อันนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดกระแสความสนใจในงานด้านเกษตรกรรม ซึ่งเป็นหัวใจหลักของประเทศไทยเราต่อเยาวชนเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่เยาวชนคุณผู้ชมค่ะ ผู้ใหญ่อย่างเราๆที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้เนี่ยก็อดเป็นปลื้มไปด้วยไม่ได้ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร คุณเสกสรรจันขวาง และตุ้ยเกียรติกมลพรีเซนเตอร์ของโครงการประกวดภาพถ่ายหอมแผ่นดิน ความผูกพันของเกษตรกรต่อแผ่นดินไทย ที่เดินหน้ารณรงค์ให้คนรุ่นใหม่ เห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรกรมานาน ก็ปลื้มอกปลื้มใจที่เห็นเยาวชนไทยให้ความสนใจ ส่งภาพถ่ายเข้าประกวดกว่าพันภาพ ซึ่งทั้งสองท่านก็ออกจะทึ่งกับฝีมือที่โตเกินเด็ก และมุมมองภาพถ่ายที่ไม่ธรรมดาของแต่ละคนอีกด้วยค่ะ
เรารู้สึกชื่นใจ ชื่นใจตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยนักเรียนเยาวชนเนี่ยได้ให้ความสนใจในเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรไทย ซึ่งเป็นอาชีพ ที่สำคัญของประเทศไทย
ยังน้อยๆอยู่เลยเป็นน้องๆเด็กมหาลัยทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยฮะซึ่งพอเห็นผลงานปุ๊บเราก็หายเหนื่อยแทนเหล่าบรรดาเกษตรกรที่เขาทำนาทำอะไรต่อมีอะไรมีบุญคุณให้พวกเรามาโดยตลอดครับ
การประกวดภาพถ่ายหอมแผ่นดินความผูกพันของเกษตรกรต่อแผ่นดินไทย เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากการสนับสนุนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เพื่อต่อยอดกิจกรรมมาจากรายการสารคดีหอมแผ่นดิน ก็ออกอากาศทุกคืนวันอาทิตย์นะคะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเพื่อนำเสนอวิถีชีวิตของเกษตรกรไทย ที่ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาปรับใช้ทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างยั่งยืน หลายคนถามว่าภาพที่ได้จากการประกวดเนี่ยค่ะ จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน แล้วจะมีการจัดแสดงให้ได้ชมกันหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยือนสำนักงานใหญ่ธกสเนี่ยลองกวาดตามองนะคะรับรองว่าเจอแน่ๆค่ะ เพราะว่าภาพจากหอมแผ่นดินที่ผ่านตาในรายการ Nine Entertain เนี่ยเราจะเอาไปจัดแสดงที่นั่นค่ะ
ฝนบอกได้เลยคำเดียวนะคะ ว่าแต่ละภาพที่เข้าประกวดนะคะ สวยงามทุกภาพจริงๆ